นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีลังโลเก อนุตตรันติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพจะได้แสดงพระธรรม คำสั่งและคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย วันนี้เป็นวัน สุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์วันที่สิบห้าเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นข้อกำหนด เงื่อนไขของเทศกาลสงกรานต์ เราและท่านทั้งหลายผู้มาเห็นกันและกัน ก็ได้มาประกอบกุศลคุณงามความดี เขาเรียกว่าจริยาสัมมาปฏิบัติ คือทำความดีเป็นส่วนมาก แล้วก็ปรากฏในสายตาของกันและกัน สร้างความอบอุ่นแล้วก็ความผาสุกในจิตใจให้เกิดขึ้น แล้วก็ทำได้ในช่วงระยะเวลานี้ในเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น ความผาสุกและความสงบสุขร่มเย็นเป็นผล เป็นผลมาจากกุศลวิบากคุณงามความดีเก่า ที่ให้สภาพแวดล้อมเราเป็นอย่างดี กุศลคุณงามความดีอันเป็นปัจจุบันเรียกว่าเหตุใหม่ที่เราสร้างร่วมกับครอบครัว พ่อแม่ญาติและพี่น้องลูกหลานทั้งหลาย จะเป็นเหตุกุศลคุณงามความดีใหม่ที่จะส่งผลในโลกอนาคต เรียกว่าสร้างต้นแบบที่ดีงามไว้คู่กับสังคม ในลักษณะแบบนี้คุณงามความดีที่ ชาวพุทธไทย ส่งเสริมและก็สร้างกันในเทศกาลสงกรานต์ ก็หนีไม่พ้นหลักแห่งคุณงามความดีในทางพระศาสนาของเรา นั่นก็คือหลักเบญจศีลและเบญจธรรม เมื่อสักครู่ตั้งต้นเป็นคาถาเรียกว่าอุเทศ หัวข้อกระทู้เพื่อเป็นคำอธิบาย เพื่อเป็นคำแสดงธรรมไว้ว่าสีลัง โลเก อนุตตลัง แปลความถอด ความหมายออกมาว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลก คำว่าศีลคือความปกติ ความสงบ เหตุแห่งความสงบเหตุแห่งความสุขทั้งหลายเหตุแห่งกุศลทั้งหลาย ที่จะละเอียดเพิ่มขึ้น ความปกติหรือความ ร่มเย็น นั่นหมายถึงว่า มีปกติเป็นบุคคลหรือเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ อยู่ที่ไหนก็เกิดความร่มเย็นเพราะมีศีลควบคุมกายและวาจา เบญจะคือห้าประการ ลองมาตรวจดูว่าเราเหลือ กี่ข้อ ที่มีความแข็งแรงพอที่จะ หล่อหลอม พอที่จะเป็นเครื่องนุ่งเครื่องห่ม ในชีวิตของเราได้ ทบทวน และตรวจสอบ ศีลของตนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความหมายของเบญจศีลก็คือศีลห้าเป็นเจตนางดเว้นและก็เจตนากระตุ้นเตือนควบคุม ให้กายบ้างวาจาบ้างมีความสงบร่มเย็น ใกล้ใครก็อบอุ่น หนึ่งก็คือ ปาณาติปาตาเวรมณี ปานาเนี่ยไม่ใช่ปลาในบ้านไม่ได้ปลาในท้องนานะ ปา นานอนเนนแปลว่าสัตว์มีลมหายใจ ไม่ใช่ฆ่าแต่ปลาแต่ฆ่ามนุษย์ฆ่าอย่างอื่นได้ ความหมายเขามีลึกซึ้งมากกว่านั้น ปานาหรือปานะเนี่ยแปลว่าผู้มีลมหายใจ สัตว์ใดมีลมหายใจมีชีวิต สัตว์นั้นชื่อว่าปานะ เวรมณีคือการงดเว้น สิกขาบททุกข้อมีคำว่าเวรมณีเว้น ไม่ได้เป็นข้อห้าม ฆ่าได้ สัตว์เนี่ยฆ่าได้ในทางพระศาสนา แต่พอฆ่าแล้วคุณก็เอาโทษไปด้วย คุณก็เอาวิบากกรรมทั้งหลายไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะงดเว้น การฆ่าสัตว์และทำร้ายเบียดเบียนสัตว์เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ข้อที่หนึ่ง สอง อทินนาทานาเวรมณีเว้นจากการลักทรัพย์ ที่เจ้าของมิได้ให้และหวงแหน มีอาการถึงยี่สิบอย่าง ลักตรงๆช่อโกงยักยอกกระโชกทรัพย์ สับเปลี่ยน โอมีอีกมากมายใช้ ลักเองก็ได้ใช้คนอื่นก็ได้ อืม มีวิธีการอีกมากมาย ยี่สิบประการด้วยกัน เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ข้อที่สอง สาม อะ กาเมสุมิจฉาจาราเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็คือเบื้องต้นพุ่งเป้าแล้วก็ เจาะจงก็คือสามีและภรรยาของตนและบุคคลอื่น ต้องงดต้องเว้น แม้แม้สตรี ที่ไม่ควรที่เป็นต้น ต้นเหตุแห่งวัตถุแห่งกาเมเนี่ย มียี่สิบจำพวก หญิงที่สามีตายแล้วก็เป็นหญิง ของบุคคลผู้ผู้อยู่ในวัตถุกาเม เพราะมีพ่อแม่ เพราะมีพี่น้อง เพราะมีกฎหมายบ้านเมือง หรือหญิงเป็นนักบวช มียี่สิบจำพวกด้วยกันสตรีที่บุรุษไม่ควรแตะต้อง เป็น พฤติกรรมการงดเว้นที่เจตนาต่อมนุษย์ที่เป็นสตรีหรือบุรุษ คุณสมบัติของมนุษย์เนี่ย เป็นข้อที่สาม สี่มุสาวาทาเวรมณีเว้นจากการพูดเท็จเป็นเบื้องต้น แต่ก็ต้องอารุ่มอรวยโอนอ่อนผ่อนตามไปไปเรื่องพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อด้วย เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่ทำให้สังคมร้อนและวุ่นวาย เป็นคุณสมบัติมนุษย์ ชาวพุทธข้อที่สี่ ห้า สุราเมรยะ มัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสุราคือสิ่งที่หมักเมา มีแอลกอฮอล์สูง เมรยะเมรัย มีแอลกอฮอล์แต่อ่อนดีกรีอ่อนๆอะไรที่กินแล้วมึนอะไรที่กินแล้วเมาอะไรที่ทาแล้วมึนทาแล้วเมาอะไรที่เสพแล้วมึนเสพแล้วเมา ปมาทฐานาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท กินแล้วมันชอบบ่นชอบว่าชอบด่าชอบทุบชอบตี พ่อแม่ลูกเมียสามีภรรยา ควรงดเว้นนะเป็นสิ่งที่งดเว้น ห้าข้อเนี่ย วันนี้ขยายให้ขึ้นพอสมควรในท่ามกลาง ห้าข้อเนี่ยเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก จึงเรียกว่าสีลังโลเกอนุตตลังศีลเป็นเยี่ยมในโลก การไม่ฆ่าสัตว์ทำร้ายสัตว์เนี่ยในหนึ่งรอบหนึ่งปีเนี่ยเรา เรามีสิ่งนี้มากไหมแค่ไหนเกิดขึ้นผุดขึ้นในจิตใจในสภาพแวดล้อมกายและวาจาของเรา เรางดเว้นสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนใคร ไม่ฆ่าใคร มากน้อยแค่ไหน สามร้อยหกสิบห้าวัน มีวันไหนบ้างที่เราเว้นได้งดได้ อทินนาทานา ทรัพย์ของผู้อื่นในสภาพแวดล้อมมีจำนวนเป็นสิบยี่สิบอย่างที่กล่าวมามันจะมีเรื่องรายละเอียดลึกขึ้นไปอีก เรางดเว้นในสิ่งเหล่านั้นต่างๆได้แค่ไหน ในสามร้อยหกสิบห้าวัน กาเม ในสายตาในอารมณ์ในคำพูดที่ไปแตะต้องหญิงและชายอันเป็นที่ตั้งอันเป็นวัตถุแห่ง แห่งกาเม ความแตกแยกของครอบครัวและสังคม อีกยี่สิบอย่าง ยี่สิบบุคคล มีมากน้อยแค่ไหน มุสาและบริวารพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ มีมากน้อยแค่ไหนต่อหนึ่งวัน ในหนึ่งรอบปีสามร้อยหกสิบห้าวันมีมากน้อยแค่ไหน ยิ่งพูดยิ่งฟังก็ยิ่งร้อนขึ้น แล้วเมื่อแล้วกว่าจะจบเนี่ยมันจะทำยังไง มีวิธีในการแก้ไขแล้วก็ระมัดระวัง ทำให้ศีลห้าข้อโดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ย สุราหรือสิ่งเสพมึนเมาเนี่ย ตอนนี้จะเป็นสิ่งที่ นำนำขาวนำดำให้เป็นขาว ยกขึ้นสู่กระบวนการที่ถูกต้องในสังคม ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะ ข้ออื่นๆมันมันมีความผิดพลาดมา ฉะนั้น ในศีล ห้าข้อ ถ้าจะรักษาได้ดี บูรพาจารย์โบราณท่านบอกว่า เราและท่านทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายบุคคลทั้งหลายต้องรักษาธรรมห้าข้อด้วย เขาจึงเรียกว่าศีลธรรมศีล แล้วก็ธรรม เมื่อมีศีลห้า ธรรมที่จะรักษาศีลห้าให้คงอยู่แล้วก็มีกำลัง ก็มีห้าข้อเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นปาณาติบาตเนี่ยถ้าจะเว้นจาก การทำร้ายเบียดเบียนฆ่าสัตว์เนี่ย เว้นบ่อยๆมันก็ไม่ไหว เพราะเราก็ต้องเจอมนุษย์เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อห้าสิบขึ้นไปเป็นร้อยคน มองกันและกัน มองไปแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกชอบไม่ชอบ ต่อกันและกันนั่งใกล้ๆมันมีการสะสมเพราะว่าสัญญามันมีความจำมันมี สิ่งเหล่านี้จะก่อเกิดการเบียดเบียนทำร้าย ต่อกันและกัน การจะรักษาปาณาติบาตเว้นการกระทบกระทั่งทำร้ายเบียดเบียนกัน ต้องมีคุณธรรมข้อที่หนึ่งคู่กัน จึงจะเป็นเยี่ยมในโลกได้ สิ่งที่เป็นธรรมสนับสนุนปาณาติบาตได้ดี ที่สุดตามหลัก และ หลักฐานและก็การใช้งานอย่างได้ผลนั่นก็คือเมตตา เมตตาคือความรักความปรารถนาดีต่อบุคคลและสัตว์ทั้งหลายเจริญบ่อยๆขอให้มีความสุข ขอให้พ้นทุกข์เห็นใครแล้วก็ขอให้มีความสุขขอให้มีขอให้พ้นจากความทุกข์ เจริญในจิตก่อน พัฒนาขึ้นก่อน ถ้าเห็นปุ๊บถ้าเมตตาไม่เกิดก่อนทันทีจะเห็นว่าคนคนนี้เคยเบียดเบียนเรา คนคนนี้เคยด่าเราเคยว่าเราเคยทำร้ายเราและเคยทำกับญาติเรา กับพี่เรากับน้องเรา สักวันหนึ่ง มันก็ผุดขึ้น เหมือนการสะสมเหมือนการหมักหมมไว้ นานวันเข้าพอมีโอกาสก็เกิดการทำร้าย ด้วยวาจาด้วยกายต่อคนนั้นๆเมตตาจึงเป็นสิ่งสนับสนุนทำให้การไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ อยู่ได้อย่างสวยสดงดงามไม่ต้องไม่ต้องไปเว้นบ่อยเจริญเมตตาเลย สองเมื่อความชัดเจนของปาณาติบาตรักษาได้ดีเพราะมีเมตตาแล้วอะไรเป็นสิ่งสนับสนุน อทินนาทานการไม่ลักทรัพย์ มีธรรมข้อไหนสนับสนุนการไม่ลักทรัพย์ การไม่ลักทรัพย์ก็จะต้องมี สัมมาอาชีพ ยินดีในพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้ มองไปแล้วสิ่งนี้เป็นของคนนี้ สิ่งนั้นเป็นของคนนี้ไม่มีไม่เติม ไม่เพิ่มความอยากได้ลงไป สังคมตั้งแต่โบราณมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะมีความอยากได้ เราน่าจะมีอย่างนั้นบ้าง สิ่งนั้นน่าจะเป็นของเราบ้างเพิ่มเติมเข้าไป พอพยายามแล้วในเบื้องต้น พอพยายามแล้วขนขวายแล้วในท่ามกลางพออยากได้แล้วสูงสุดก็เกิดการรักการเบียดเบียนการขโมยกัน สัมมาอาชีพ พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้จึงเป็นสิ่งสนับสนุนข้ออทินนาทานได้ดีแล้วก็จะเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองสิ่งเหล่านี้ต่างๆทั้งหลายได้ทรัพย์ทั้งหลายจึงปลอดภัยเป็นของใครของมัน มองแล้วทรัพย์เนี้ย งดงามสวยมีกำลัง เพราะเกิดจากความพยายามเกิดจากการเก็บหอมรอมริบ เกิดจากบุญกุศลที่บุคคลนั้นๆซึ่งเป็นเจ้าของได้สร้างมาดีแล้ว ดีจริง ยินดีกับเขาพอใจกับเขา ถอดแบบถอดต้นทุนที่ดีงาม มองอย่างนี้คิดอย่างนี้ และแม้เราก็จะสะสมจะสั่งสมจะพยายามเช่นนั้นบ้างพอใจ ในอาชีพต่างๆของตนเรียกว่าต้องเป็นสัมมาอาชีพ ไม่ใช่อยากได้แล้วไม่ทำสัมมาชีพแต่ไปทำมิจฉาชีพ ก็คือ ผิดศีลผิดธรรม ไม่ต้องยกตัวอย่าง มันสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว มากไปก็ไม่ดีแต่ไม่ใช่ไม่ควรพูด แต่ทุกคนรู้ ทุกคนเห็น ในในใกล้เคียงในวิถีชีวิตบ้านเราครอบครัวเราชุมชนของเราหมู่บ้านของเรามี ก็หลีกเลี่ยง ตัว เราตัวเขาตัวใครตัวมัน นี่เป็นความชัดเจนแจ่มแจ้งของการที่จะรักษา อทินนาทานคือสัมมาอาชีพและ กุศลธรรมความนึกคิดที่ดีงามที่ ที่บูรณาการและผสมกันกับสัมมาชีพ สาม กาเมสุ ข้อนี้ มีความวิจิตรพิสดาร เมื่อการไม่แตะต้อง สามีและภรรยาบุคคลอื่นๆถึงยี่สิบจำพวกด้วยกันเนี่ย มีทำอะไรที่สนับสนุนทำให้ข้อกาเมเนี่ยเว้นเว้นข้อนี้ไม่กำเริบ ไม่ไม่เกิดขึ้นในสังคม คำตอบก็คือ การสำรวมอินทรีย์การสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจมองใคร ก็มองแบบว่านี้คนนี้เป็นรุ่น รุ่นพ่อแม่คนนี้เป็นรุ่น ลุงป้าน้าอาเป็นรุ่น ลูกเป็นรุ่นหลานของเรา พอมองแล้ว ให้สถานะบุคคลต่างๆเหมือนญาติ สำรวมไว้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วแม้เขาจะนุ่งอย่างไรจะห่มอย่างไร เป็นโทษของเขา นุ่งเกิน ห่มเกิน แต่งตัว ไม่เหมาะสมกับสถานะแห่งการสำรวมสรีระและร่างกายก็มีโทษนะมีโทษโดยตลอด คนบางคนก็ถูกทำร้ายถูกเบียดเบียนด้วยพฤติกรรมกาเม ก็ถูกข่มขืนเอ๊ะผู้ถูกป่ะเนี่ย บ้างถูกลวนลามบ้างถูกกระทำ ถูกย่ำยีหรือถูกย่ำและถูกยีด้วยคำพูด เอาไปเล่าเอาไปพูดโดยตลอด เป็นเป็นโทษของกาเม ข้อนี้จะเว้นได้ก็คือสำรวม และชายจะต้องสทารสันโดษ เป็นคุณสมบัติของบุรุษโดยเฉพาะเลยหากมีครอบครัว สทารสันโดษคือยินดีในภรรยาของตน พอใจในภรรยาของตน ถึงมันจะพูดมากบ่นมากก็ยินดีเพราะอยู่กันมาแล้ว ลงเรือลำเดียวกันแล้ว <laughs> เออ หาวิธีอย่างอื่นซึ่งคอยตกแต่งต่อกันและกันเข้าไป หากหญิงปรับชายปรุง หญิงแก้ชาย ชาย ยินดีที่จะปรับต่างคนต่างปรับอยู่สม่ำเสมอ ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตคู่ก็จะดีขึ้น ส่วนสตรีก็ต้องมีปฏิวัติ ปฏิวัติก็คือรักเดียวใจเดียวในในสามี ขอให้สามีมีความสุขพ้นทุกข์ไม่ใช่ว่าอืม เมื่อไหร่จะตาย เมื่อไหร่มันจะ ไปเมื่อไหร่มันจะเลิก เอ่อเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็แข็งกระด้าง ความร้อนความไม่ผาสุกความไม่ ไม่ ไม่มีความสุขความหวาดระแวงความไม่เห็นอกเห็นใจกันก็สะสม หากพยายามถึงที่สุดแล้ว ในลักษณะ พอใจในสามีของตนพอใจในภรรยาของตนแล้วศรัทธารสันโดษ ในภรรยาแล้วปฏิวัติ รักเฉพาะในสามีแล้ว ยังเป็นไปไม่ได้ก็มีต้นทุนก็คือ บาปเก่า บุญเก่าวาสนาเก่าที่ทำร่วมกันมา สามีภรรยาในพระไตรปิฎก ในอังคุตตรนิกายจตุกานิบาตทำหมวดสี่ จัดลำดับไว้ว่า สามีและภรรยาเนี่ยเป็นคู่คู่กัน คู่แรกก็คือผีกับเทวดา คู่สองเทวดากับผีคู่สามผีกับผี คู่สี่เทวดากับเทวดา ผีคือลักษณะของคนไม่มีศีลไม่มีธรรม กินเที่ยวเล่นสัมส่อนลักช่อ ทุกอย่าง หากหญิงหากภรรยาเป็นเช่นนั้นก็อยู่ในสถานะของความเป็นผี หากสามีอยู่ในลักษณะสถานะแบบนี้กินเล่นเที่ยวสัมส่อน และ ไม่ขยันทำมาหากินต่างๆเกียจค้านทุกอย่างทั้งหมดเลย ก็เป็นคุณสมบัติของความเป็นผีเพราะอยู่ด้วยกันมันอยู่ไม่ได้ สามีเป็นผีภรรยาเป็นเทวดาอยู่ยาก เทว ภรรยาเป็นเทวดาสามีเป็นผีก็อยู่ยาก และยิ่งหนักเข้าไปกว่านั้นคือผีกับผีเจอกันมึงกินกูก็กินมึงเล่นกูก็เล่น ก็พอดีกันตีกันทุกวัน มีแผลเป็นทุกวันรอยแผลเก่า เหมือนเพลงมันร้องอ่ะไปร้องต่อกันเองก็แล้วกันนะ หรือทางออกที่ดีที่สุดและงดงามคือเทวดากับเทวดา ต่างคนต่างปรับปรุงต่างคนต่างแก้ไขงดงาม เมื่อมีศีลและมีธรรมต่อกันโอ้สบาย ครอบครัวหนึ่งหนึ่ง มีศีลมีธรรม ชุมชนหนึ่งหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งหนึ่งมีศีลมีธรรมมันก็ผาสุกแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ ปัจจุบันนี้มันทุกองค์กรเร่าร้อนไปหมด ยิ่งสูงยิ่งหนาว ขยับที ผิดศีลทีผิดธรรมทีเดือดร้อนมาก โลกจึงเปลี่ยนแปลงแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เอาข้อที่ สามคือมุสาวาทถ้าจะรักษาได้ดีก็คือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตสัมมาวาจา พูดอะไรก็ต้องคิด คิดซะก่อนพูดอีก คิดซะก่อนที่จะคิดในสิ่งนั้นๆว่าเหมาะไหมควรไหม สัมมาวาจาเว้นจากการพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อไปดูองค์แห่งกันและกันว่าอะไรคือสิ่งที่ เป็นวัตถุของ ของศีลนั้นๆอะไรเป็นสิ่งเครื่องไม้เครื่องมือสนับสนุนให้ศีลข้อนั้นๆมีกำลังและก็มีความผาสุก ส่วนข้อที่ห้า สุราหรือสิ่งของที่มึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทก็คือต้องมีสติ มีสติ ระลึกก่อน ว่าสิ่งเหล่านั้นมีโทษแค่ไหนสิ่งเหล่านั้นมี มีคุณแค่ไหน หากไปแตะต้องในสิ่งที่มึนเมาและเสพ การเสพมันมันติดนะ มันติดแม้การโวกเวกโวยวายก็ติดนะคือมันอยากจะแสดงออก คุยกันอยู่ดีๆเนี่ยเดี๋ยวด่าแล้ว คุยกันอยู่ดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวลงมือแล้ว มันติดเพราะมันมีความพอใจในทุจริตมันมีความพอใจในการกระทำที่ไม่ถูกนั้น มันชอบอะไรเป็นความพอใจอะไรเป็นความชอบฉันทะพอใจในบาป ชอบ แล้วทิฏฐิคือความเห็นผิด ไม่เคยรู้ว่าวาจาที่กล่าวออกไปจะมีโทษ ไม่เคยรู้ว่าการกระทำการเบียดเบียนคำพูดการดื่มการเสพการแตะต้อง สิ่งต่างๆมันจะเป็นโทษ อายุมนุษย์เรา ขาดศีลลงขาดธรรมลง ก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆหากเราร่วมกันบูรณาการเห็นแสงแล้วว่าศีลห้าประการ เป็นความ งดงามและผาสุกทำให้ สังคมและก็มนุษย์โลกร่มเย็น เห็นโอกาสว่าธรรมห้าประการสนับสนุน เมตตาสนับสนุนปาณาติบาต ให้มีกำลังเม กรุณา เมตตากรุณาเป็นสิ่งสนับสนุนศีลปาณาติบาต สัมมาอาชีพเป็นสิ่งสนับสนุน อทินนาทาน การสำรวมอินทรีย์และก็ศรัทธาและสันโดษในสามีในภรรยาของตนปฏิวัติรักเดียวใจเดียวในสามีของตน เป็นสิ่งสนับสนุนกาเม และความซื่อสัตย์มีสัมมาวาจาอย่างสุจริต เป็นสิ่งสนับสนุนมุสาวาทและความมีสติ รอบคอบคิดก่อนพูดก่อนทำและแม้ก่อนจะคิดเป็นสิ่งสนับสนุน ข้อสุราคือการเสพสิ่งของมึนเมาทุกชนิด จะทำให้ครอบครัวแล้วก็สังคมและโลกงดงาม จึงสมเหตุสมผลดังภาษิตที่ว่า สีลังโลเกอนุตตลัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ก็ขอให้สงกรานต์และก็เทศกาลการเล่นสงกรานต์ ในปี นี้เป็นไปด้วยความผาสุกมีทั้งศีลมีทั้งธรรม คู่กับเทศกาล อันจะ ก่อให้เกิดความ ผาสุกและความร่มเย็น <coughs> เป็นชุมชนที่เป็นต้นแบบว่าไม่มีแม้แต่กระทั่งความกระทบกระทั่ง ไม่มีความเบียดเบียนไม่มีการทำร้ายไม่มีการใส่ร้ายไม่มีการกล่าวร้ายต่อกัน ไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยไม่มีการทำลายทรัพย์สินของกันและกัน ไม่มีความเสื่อมเสียในด้านการเสพของมึนเมาและก็ก่อเกิดทะเลาะวิวาทต่อกันและกัน ก็จะเป็นความผาสุกอบอุ่น เป็นต้นแบบให้กับลูกกับหลานได้ต่อไปในเทศกาลสงกรานต์ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกปี เทศนาปริโยสาเนในท้ายแห่งพระธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่องศีลเป็นเยี่ยมในโลกใน พระคาถาที่ว่าสีลังโลเกอนุตตลัง พอสมควรแก่เวลาไม่มากไม่น้อย ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ พร้อมจริยาสัมมาปฏิบัติก็คือคุณงามความดีที่สาธุชนทั้งหลายได้สร้าง ได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นทั้งภวะและปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากอันตรายทั้งหลายแม้ทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดหากสิ่งนั้นๆไม่ผิดหลักธรรม คำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนาไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ผิดสัมมาจริยาปฏิบัติคำนบธรรมเนียมประเพณีขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนรสทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้